พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในการพระราชพิธีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและหม่อมเจ้าสิริวัณวรีมหิดลไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในการพระราชพิธีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ณ พระมหามณเฑียรในพระบรมมหาราชวังหลังจากที่ทรงส่งน้ำพระพุทธรูปสำคัญที่หอพระสุลาลัยพิมานและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการแล้วได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งไพศาลทักษิณทรงจุดธูปเทียนบูชาพระสยามเทวาธิราชจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินต่อไปยังหอพระธาตุมณเฑียรทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะและส่งน้ำพระบรมอัฐิพระอัฐิและเสด็จออกณพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนนมัสการบูชาพระรัตนตรัยพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เจ็ดสิบสามรูปเจริญพระพุทธมนต์การพระราชพิธีสงกรานต์จบแล้วทรงประเคนภัตตาหารเมื่อพระสงฆ์รับพระราชทานฉันเสร็จเจ้าพนักงานเชิญพระบรมอัฐิและพระอัฐิออกไปประดิษฐานบนพระราชบัลลังก์ภายใต้นพปฎลมหาเศวตฉัตรและบนพระที่นั่งกงภายใต้ฉัตรขาวลายทองห้าชั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะถวายบังคมพระบรมอัฐิแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทอดผ้าคู่พระสงฆ์สดับปกรณ์พระบรมอัฐิและพระอัฐิและถวายอนุโมทนาถวายดิเรกถวายพระพรลา
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในพระราชพิธีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและหม่อมเจ้าสิริวัณวรีมหิดลในการพระราชพิธีสงกรานต์ณวัดพระศรีรัตนศาสดารามภายในพระบรมมหาราชวัง ในการนี้ทรงพระสุรายสงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระสัมพุทธพันนี พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก พระพุทธเลิศล่านภาลัย และทรงจุดธูปเทียนถวายนมัสการ เสร็จแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปสรงน้ำปูชนียวัตถุตามเจดีย์สถานภายในบริเวณพระอาราม จากนั้นทรงพระดำเนินเข้าสู่หอพระนาค ทรงจุดธูปเทียนถวายสักการะพระอัฐิสมเด็จพระบวรราชเจ้า พระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงทอดผ้าพระสงฆ์ห้ารูปสดับปกรณ์และทรงทอดผ้าพระสงฆ์อีกห้าสิบรูปสดับปกรณ์พระอัฐิพระราชวงศ์ วันสงกรานต์หมายถึงวันขึ้นปีใหม่ตามสุริยคติทางโหราศาสตร์คือวันที่ สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า เมษายนของทุกปี โดยในวันที่ สิบสาม เป็นวันมหาสงกรานต์หรือวันแรกของวันขึ้นปีใหม่ ส่วนวันที่ สิบสี่ นั้นเป็นวันเนา และวันที่ สิบห้า เป็นวันเถลิงศกหรือวันเปลี่ยนจุลศักราชใหม่